สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Grand Edison Podcast อีกครั้งนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 54 กันแล้ว แหม เวลาผ่านไปไวจริง ๆ นะครับ ไวเหมือนเงินเดือนที่เพิ่งเข้าบัญชีเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็หายวับไปกับตาเลยครับ ใครเป็นบ้างครับ ช่วงต้นเดือนเรากินอยู่อย่างราชา เดินห้างชี้ไม้ชี้มือ อันนี้เอา อันนั้นห่อ แต่พอเข้ากลางเดือนปุ๊บ เมนูประจำชาติอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเริ่มมาเยือน บางคนนี่ถึงขั้นต้องเริ่มสังเคราะห์แสงกันเลยทีเดียว คือผมจะบอกว่าไม่ใช่แค่คุณหรอกครับที่เป็น ผมเองสมัยหนุ่มๆก็เป็น เรียกว่าวงจรชีวิตมนุษย์เงินเดือนนี่ มันเหมือนระบบน้ำขึ้นน้ำลงเลยนะครับ เพียงแต่น้ำขึ้นแค่ 3 วัน ที่เหลือลงยาวจนแห้งขอด แต่นั่นแหละครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันในหัวข้อที่จี๊ดใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ หรือแม้แต่คนที่เป็นน้าเป็นอาที่ต้องดูแลหลานๆ กับหัวข้อที่ว่า สอนลูกให้รวย หรือสอนลูกให้รอด ทักษะการเงินแบบไหนที่โรงเรียนไม่เคยสอน แต่เราต้องเป็นคนเริ่มสอนตั้งแต่วันนี้ครับ มาเริ่มกันที่ The Problem หรือปัญหาโลกแตกกันก่อนครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมตอนเราเรียนหนังสือ เราต้องท่องจำสูตรเคมี ท่องตารางธาตุหรือหาค่า x ค่า y ในสมการคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนสุดๆ คือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับ มันฝึกสมองครับ แต่พอจบออกมาทำงานจริง ๆ มีใครเคยเดินไปซื้อข้าวแกง แล้วแม่ค้าถามหาค่าพาย r ยกกำลังสองไหมครับ ไม่มีนะครับ แม่ค้าถามแค่อย่างเดียวครับ ใส่ถุงหรือทานนี่ แล้วเราก็จ่ายเงิน ปัญหาคือ โรงเรียนสอนวิธีหาเงินน้อยมาก และที่สำคัญกว่านั้นคือ แทบไม่ได้สอนวิธีใช้เงิน และวิธีรักษาเงินเลยครับ เราเลยเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เก่งงาน แต่การเงินพัง เราอยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียตะโกนบอกเราทุกวันว่า ของมันต้องมี เลื่อนฟีดไปก็เจอเพื่อนไปเที่ยวญี่ปุ่น เจอคนนั้นถอยรถใหม่ เจอคนนี้กินโอมากาเสะ ใจเรามันก็แกว่งสิครับ ความรู้สึกที่ว่าฉันต้องได้บ้าง มันทำงานทันที นี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่เรียกว่า instant gratification หรือความต้องการความสุขแบบทันทีทันใด บวกกับแรงกดดันทางสังคมที่ทำให้เราต้องสร้างภาพลักษณ์ว่า ฉันสบายดี ฉันรวย ทั้งที่เบื้องหลัง บัตรเครดิตอาจจะรูดจนแถบแม่เหล็กแทบจะลุกเป็นไฟแล้วก็ได้ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เรากำลังส่งต่อพฤติกรรมนี้ไปให้ลูกหลานโดยไม่รู้ตัวครับ เวลาลูกอยากได้ของเล่น เราซื้อให้ทันทีไหม เวลาลูกเห็นเพื่อนมี iPad เรากังวลไหมว่าลูกจะมีปมด้อย ความรักของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกสบายนี่แหละครับ บางทีมันกลายเป็นยาพิษเคลือบน้ำตาล ถ้าเราไม่ระวัง ดังนั้นคำถามสำคัญคือ เราจะแก้เกมนี้ยังไง เราจะสอนลูกยังไงให้เขารอดในยุคที่ค่าครองชีพสูงเสียดฟ้า และถ้าโชคดี เขาอาจจะรวยได้ด้วยความสุข ไม่ใช่รวยแต่เครียดจนเส้นเลือดในสมองจะแตก ผมมีแนวทางแก้ไขหรือ solution มาฝากครับ เป็นวิธีที่โรงเรียนไม่สอน แต่คุณสอนได้ที่บ้าน เริ่มต้นง่ายๆ แบบ step by step ครับ ข้อแรกเลยครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดในโลกการเงินคือ การแยกแยะระหว่าง asset หรือทรัพย์สิน กับ liability หรือหนี้สินครับ ฟังดูวิชาการใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งกดปิดนะครับ เดี๋ยวผมแปลเป็นภาษามนุษย์ให้ฟังง่ายๆครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดครับ คิดว่าบ้าน รถ กระเป๋าแบรนด์เนม คือทรัพย์สิน แต่ในนิยามของความมั่งคั่งจริง ๆ แล้ว พ่อรวยสอนลูก หรือโรเบิร์ตคิโยสกิ เขาบอกไว้ชัดเจนมากครับว่า ทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่เอาเงินใส่เข้ากระเป๋าเรา ส่วนหนี้สินคืออะไรก็ตามที่เอาเงินออกจากกระเป๋าเราครับ สมมุติคุณซื้อรถหนึ่งคัน คุณต้องผ่อนทุกเดือน จ่ายค่าประกัน ค่าน้ำมัน ค่าซ่อม แบบนี้คือหนี้สินครับ เพราะมันดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณทุกเดือน แต่ถ้าคุณซื้อรถคันเดียวกัน แล้วเอาไปปล่อยเช่า มีรายได้เข้ามามากกว่าค่าผ่อน อันนี้รถคันเดียวกันกลายเป็นทรัพย์สินทันทีครับ ทีนี้เวลาสอนลูกไม่ต้องกางตำราบัญชีครับ สอนง่ายๆ แค่นี้พอ ลูกครับ เกมกดเครื่องนี้ถ้าซื้อมาเล่นเฉยๆ เงินเราหายไป ถือเป็นของเล่นที่ลดมูลค่า แต่ถ้าลูกซื้อมาแล้วทำคลิปรีวิว หรือสตรีมเกมจนได้เงินค่าขนม เกมเครื่องนี้จะกลายเป็นเครื่องผลิตเงินของลูกทันทีครับ สอนให้เขามองเห็นกระแสเงินสดครับ ไม่ใช่ห้ามซื้อความสุขนะครับ ชีวิตคนเราต้องมีความสุข ซื้อของเล่นได้ ซื้อขนมได้ แต่ต้องสอนให้เขาเข้าใจว่าของชิ้นนั้นคือรางวัลหรือภาระครับ ถ้าเขารู้จักแยกแยะ เขาจะเริ่มคิดก่อนจ่ายครับ ข้อที่ 2 ครับ เรื่องมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก นั่นคือดอกเบี้ยทบต้นหรือ compound interest อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ใครเข้าใจมัน คนนั้นได้รับ ใครไม่เข้าใจ คนนั้นต้องจ่ายมันครับ ฟังดูขลังนะครับ แต่หลักการมันง่ายมาก คือการให้เงินทำงานแทนเรา แล้วเอาผลตอบแทนที่ได้ ไปทำงานต่ออีกที เป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆ ครับ วิธีสอนลูกเรื่องนี้อย่าใช้สูตรคณิตศาสตร์นะครับ เด็กจะวิ่งหนี ให้ใช้เรื่องของเวลาครับ บอกลูกว่า หนู ถ้าเก็บเงินวันละ 10 บาท ใส่กระปุกเฉยๆ ครบ 1 ปี หนูจะมี 3,650 บาท แต่ถ้าหนูเอาไปให้คุณดอกเบี้ยช่วยทำงาน ในระยะยาว เงินนี้มันจะออกลูกหลานมาให้หนูเอง โดยที่หนูไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ลองท้าทายเขาก็ได้ครับ เช่น พ่อแม่ทำตัวเป็นธนาคาร ถ้าลูกเก็บเงินไว้กับพ่อครบ 1 เดือน พ่อจะแถมเงินเพิ่มอีก 10%ให้เขาเห็นภาพว่า เงินมันงอกเงยได้ถ้ารู้จักอดทนรอ นี่คือการฝึกความอดทน หรือ delayed gratification ที่ทรงพลังที่สุดครับ และข้อที่ 3 ข้อนี้สำคัญมากสำหรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ครับ คือเรื่องสมการความสุข หลายคนสอนลูกให้ประหยัด อดออม หยอดกระปุกหมูจนเต็ม แต่ลืมสอนวิธีใช้เงินเพื่อความสุขครับ ผลคือ พอโตขึ้นบางคนกลายเป็นคนขี้งกจนไม่มีเพื่อน หรือบางคนพอกลั้นไว้นานๆ พอตะบะแตกทีนึง เงินเก็บหายเกลี้ยงเลยครับ เราต้องสอนเขาว่า ลูกจ๋า การเป็นคนรวยไม่ได้แปลว่าต้องกินแต่มาม่าเพื่อเก็บเงินนะ แต่คนรวยที่แท้จริง คือคนที่มีอิสระทางเลือกครับ สอนให้เขาแบ่งเงินเป็น 3 กองครับ กองที่ 1 ไว้ใช้จ่ายส่วนตัว ซื้อขนม ซื้อของเล่น กองนี้คือความสุขปัจจุบันครับ กองที่ 2 ไว้เก็บออมและลงทุน กองนี้คือความมั่นคงในอนาคตครับ และกองที่ 3 ไว้แบ่งปันหรือบริจาค กองนี้คือความสุขทางใจครับ ถ้าลูกอยากได้หุ่นยนต์ราคาแพง อย่าห้ามครับ แต่ให้เขาถามว่า หนูจะบริหารเงิน 3 กองนี้ ให้ซื้อหุ่นยนต์ได้ยังไง ให้เขาคิดเอง วางแผนเอง พ่อแม่มีหน้าที่เป็นโค้ชไม่ใช่ผู้คุมกฎครับ อย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้กำลังสร้างหุ่นยนต์ทางการเงิน แต่เรากำลังสร้างมนุษย์ที่มีความสุขครับ เราอยากให้ลูกรอดในสังคมทุนนิยม แต่ก็ต้องรวยความสุขและน้ำใจด้วย ไม่ใช่รวยแต่เงิน แต่แล้งน้ำใจ อันนั้นสังคมไม่น่าอยู่ครับ ช่วงสุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิด หรือ wisdom เล็กๆ น้อยๆ ไว้เตือนใจพวกเราเหล่าพ่อแม่ และคนทำงานทุกคนครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมชอบมากครับ เขาบอกว่า มรดกที่ดีที่สุดที่คุณจะทิ้งไว้ให้ลูกหลานคือ ไม่ใช่เงินทองกองเท่าภูเขา แต่คือความฉลาดทางการเงิน เพราะภูเขาเงินทองใช้แป๊บเดียวก็หมด แต่ความฉลาดทางการเงินจะช่วยให้เขาสร้างภูเขาทองคำกี่ลูกก็ได้ ในวันที่คุณไม่อยู่แล้วครับ การเลี้ยงลูกหรือแม้แต่การดูแลตัวเองเรื่องเงิน มันไม่ใช่การวิ่ง100 เมตรนะครับ มันคือการวิ่งมาราธอน ระหว่างทางอาจจะมีสะดุดล้มบ้าง ซื้อของไร้สาระบ้าง ขาดทุนบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ อย่าโทษตัวเอง และอย่าดุด่าลูกเมื่อเขาพลาด แต่ให้ถามว่าเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ครับ การเงินเป็นทักษะชีวิตครับ ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่อยู่ในท้อง ทุกอย่างฝึกฝนได้ เริ่มต้นที่ตัวเราตั้งแต่วันนี้ครับทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง เพราะเด็กมักจะทำตามสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราสอนเสมอครับ ถ้าวันนี้คุณฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังทำไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับ หายใจเข้าลึกๆ เริ่มต้นใหม่พรุ่งนี้ หรือเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ แค่คุณตระหนักได้ คุณก็ก้าวหน้าไปกว่าคนอื่นครึ่งหนึ่งแล้วครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว หวังว่า EP 54 นี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพการสอนลูก หรือแม้แต่การสอนตัวเองให้เข้าใจเกมการเงินมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่ขอให้รอดอย่างมีความสุข นั่นคือกำไรชีวิตที่ดีที่สุดแล้วครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Grand Edison Podcast เอาไว้นะครับ เราจะมาเจอกันใหม่ในตอนหน้า รับรองว่ามีเรื่องราวดีๆ มาเสิร์ฟให้ฟังเพลินๆ แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเช็คยอดเงินในบัญชีก่อนนะครับ ว่าจะอยู่รอดถึงสิ้นเดือนไหมล้อเล่นนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตและการใช้เงินครับ สวัสดีครับ